โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดี
เรียนท่านวิทยากรและก็คณะครูผู้เข้ารับการอบรมนะคะ สำหรับกลุ่มของเรานะคะ ก็จะมานำเสนอ Best Practice นะคะ ในเรื่องเสื่อใบเตยป่าสู่ชีวิตที่พอเพียงนะคะ ซึ่งเป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นของ บ้านโคกสว่างนะคะ เป็น Best Practice ของโรงเรียนวัดโคกสว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 นะคะ ซึ่งในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของกลุ่มเรานะคะ ก็จะมีผู้สมาชิกที่มีความเชี่ยวชาญมากมายนะคะ ก็ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เลยจะให้สมาชิกในกลุ่มเป็นผู้ช่วยในการนำเสนอ เรียนเชิญพี่แมวนะคะ
I would like to say thank you, thank you a lot. อาจารย์คะดิฉันภารดีเสนีวงศ์ณอยุธยานะคะ จากสพฐ39 พิษณุโลกกลุ่ม1ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันได้รับฉันทานุมัติให้เป็นผู้นำเสนอในเรื่องของเสื่อใบเตยป่าสู่ชีวิตที่พอเพียง ขออนุญาตนำเสนอในลักษณะ 15 ข้อเลยนะคะว่าข้อที่หนึ่งก็คือชื่อเรื่องสภาพทั่วไปคือพื้นที่เป็นเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็มีใบเตยป่ามากตรงนี้นะคะ ปัญหาก็คือผู้ปกครองทำนามีความยากจนนะคะ ความสำคัญก็คือของ Best Practice คือใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาจัดการเรียนรู้ตรงนี้ ถือว่าเป็นเสน่ห์ตรงนี้เลยนะคะ หลักการก็คือจากพรบการศึกษาแห่งชาติ สู่หลักสูตรการศึกษา 51 แล้วก็มีการปฏิรูปสู่จุดเน้นของกระบวนการหลักสูตรของโรงเรียนสุจริต 5 จุดเน้น 5 ประการนะคะ จึงเกิดนวัตกรรมที่ชื่อว่า BP เสื่อใบเตยป่าสู่ชีวิตที่พอเพียงยกนิดนึงได้ไหมคะ นะคะวัตถุประสงค์ก็คืออาจารย์ขามองง่ายๆ ตรงนี้นะคะผู้จัดทำบอกว่า 1 เพื่อสร้างหลักสูตรท้องถิ่น 2 เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 3 เพื่อพัฒนางานอาชีพ แล้วก็ที่สำคัญก็คือใส่ความเป็น 5 คุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตเข้าไป ลำดับต่อไปนะคะ ขั้นตอนก็คือศึกษานะคะอาจารย์ขาขอพูดในเชิงวิชาการว่ากระบวนการทำผลงานทางวิชาการศึกษาวิเคราะห์อะไรต่างๆ ตรงนี้นะคะ ศึกษาพัฒนาจัดกิจกรรมแล้วก็ประเมินผลเลยนะคะ แล้วก็งบประมาณ 5,000 บาท ผลที่เกิดคือล้อตามวัตถุประสงค์คือ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะในการทอเสื่อนะคะ แล้วก็ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ และที่สำคัญคือมีคุณลักษณะ 5 ประการของสุจริต คือมีทักษะการคิด มีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความพอเพียง มีจิตสาธารณะค่ะอาจารย์คะทีนี้ดู framework นะคะ framework ของเราตรงนี้ Best Practice นั้นตรงนี้ทำไว้เพื่ออะไร จุดนี้เนี่ยเป็นความคิดของท่านอาจารย์นะคะ เราต้องให้เกียรติเจ้าของผลงานตรงนี้ คิด ออกมาว่า 1 พัฒนาหลักสูตร 2 จัดกิจกรรมนะคะ
เดี๋ยวครูดูนะครับน่าสนใจมากเลย
จัดเตรียมการนะคะบริบทเริ่มจากปัญหานะคะ
ครับ
แล้วก็จึงพัฒนา แล้วก็จัดกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วก็ออกมาเป็นจัดตั้งกลุ่มภูมิปัญญา จัดตั้งธนาคารนะคะ ตรงนี้เรียกว่าบริบทได้ทั้งชีวิตนะคะ ทีนี้มาดูในลักษณะของ PDCA เราคุมไว้ด้วยคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ตรงเฟรมทั้งหมดนี้จะต้องคุมด้วยลักษณะ 5 ประการ P ก็คือ Input ก็คือ Main Material Money และ Method ถูกไหมคะเข้าไป
เยี่ยมมากครับ
แล้วก็ขั้นเตรียมการ P ก็คือเตรียมการรับนโยบายประชุมวางแผนทุกสิ่งอย่างอยู่ใน planning หมดเลย จากนั้นก็มาดู doing ก็คือขั้นดำเนินการนะคะ พัฒนาหลักสูตรจัดเตรียมการเรียนรู้ จัดตั้งกลุ่มอนุรักษ์ภูมิปัญญานะคะ แล้วก็จัดตั้งธนาคาร ทุกสิ่งอย่างออกมาแล้วสู่กระบวนการเช็ค เช็คก็คือวัดผลประเมินผล และได้ผลหรือไม่ ถ้าไม่ได้ผลแล้ว คือผลออกมาคือล้อตามวัตถุประสงค์ นักเรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะในการทอเสื่อ แล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้ มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต หากไม่ได้ผลแล้ว reaction กลับไปเพื่อ planning ใหม่ ตรงนี้นะคะ คุมด้วย input ก็คือภูมิปัญญา ภูมิปัญญา process ก็คือขั้นดำเนินการเหมือน doing นะคะ แล้วก็ output ก็คือมีความรู้ความเข้าใจทุกสิ่งอย่างได้ตามที่เราคาดหวัง ปัญหาที่เกิดถามว่ามีปัญหาไหมคะ ตรงนี้ทราบมาว่าปัญหาคือผู้ปกครองไม่เข้าใจ ผู้ปกครองคิดว่าในเรื่องของการทอเสื่อนั้นเป็นเรื่องพื้นๆ ทำไมต้องเอามาจัดการเรียนรู้ทีนี้คุณครูก็ดึงออกมาว่า
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราไม่สืบทอดภูมิปัญญาแล้วเนี่ย มันก็จะเสื่อมหายไป เด็กไม่รู้กระบวนการจริงๆ ทำอย่างไรใน100คนเนี่ยอาจจะได้แค่ 50 หรือ 30 ทำอย่างไรจึงจะได้ฟูงคง 100% ในโรงเรียนนี้ ก็ท่านแก้ปัญหาก็คือต้องจัดประชุมสร้างความเข้าใจ เสนอแนะก็คือต้องเขาเรียกว่าประกาศเกียรติคุณให้เกียรติยศกับภูมิปัญญา แล้วก็ให้เห็นว่าลูกของเขานะไปชนะเลิศระดับภาคระดับชาติตรงนี้ค่ะ
อันนี้เป็นการดึงเอาการมีส่วนร่วมจากชุมชนเข้ามา
ค่ะ
เพื่อสร้างความภาคภูมิใจก็คือทำใบประกาศเกียรติคุณอันนี้เป็นกลวิธีอย่างหนึ่งนะครับการมีส่วนร่วมและให้เด็กเขาไปแข่งข้างนอก
ใช่ค่ะ
ชื่อเสียงมาก็สร้างความภาคภูมิใจว่าอันนี้คือลูกเขานะครับจะสังเกตผมต้องขอบคุณผู้นำเสนอมากเลยครับพยายามจะให้พวกเราเห็นทั้งหมดเลยนะครับแม้กระทั่งข้อเสนอแนะอะไรก็ตามเนี่ยเห็นไหมครับว่างานมันจะดีขนาดไหนเพราะมีปัญหาแต่มันจะเจ๋งมากกว่านั้นก็คือมีปัญหาแล้วมันมีทางออก
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องอธิบายด้วยนะฮะอันนี้มันสุดยอดแล้วฮะสังเกตได้ว่าคนที่มานำเสนอคนที่มาถือนี่ทุกคนก็จะสวยงามเพราะว่าเขาจะถ่ายรูปด้วยนะฮะเขาจะนั่งเขาจะยืนสวยนะฮะยืนยิ้มสวยนะฮะร้องเพลงให้ฟังด้วยเหรอฮะมีคุณครูมาจากลาวด้วยหนึ่งคนนะมาจากประเทศลาวนะฮะทักทายหน่อยทักทาย
สบายดีบ่
เจ้าสบายดีทุกๆท่านอาจารย์ทุกๆท่านเนาะข้าพเจ้าชื่อว่าสมภาวันแก้วปุตตาเป็นอาจารย์สอนภาษาลาวอยู่ที่โรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร เขตพื้นที่การศึกษา25เนาะอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเจ้าขอขอบใจหลายๆต้องบอกว่าสบายดีบ่นะ
โอเค
อาจารย์คะตรงนี้มีอะไรข้อคำถามอะไรไหมคะ ตรงแตะ 5 ข้อ 5 คุณลักษณะ ทุกคนคงเข้าใจแมวเลยไม่ได้พูดให้ฟังนะคะ
ครับก็ด้วยความที่เวลาเรามีจำกัดเนาะขายไอเดียเท่านี้แต่ว่าขออนุญาตอัญเชิญทั้งสองแผ่นนั้นไปติดด้วยครับเพราะเขาจะได้ถ่ายรูปฮะเขาจะได้
เดี๋ยวนะคะ
ก๊อปปี้ความคิดอะไรตรงนั้น
ฝากนิดนึงค่ะอาจารย์ขาร้องเพลง
ครับ
Happy Birthday เป็นไหมคะ
โอ้โห
ลองร้องสิคะ Take the upright to school ค่ะ พร้อมกันเลยนะคะ ประโยคเดียวเท่านั้นค่ะ one two three Take the upright to school Take the upright to school Take the upright, Take the upright, Take the upright to school. ขอบคุณมากค่ะ